นอนตอนกลางคืนเป็นยังไงครับ
โอ้รับดี
หลับสบายเลย
รับดีมากเลยม้วนเดียวจบเลย
เลอ
ตี 5ทุกครั้ง ตื่น
เออ โอ
ข้างบน้นี่รับดีนะ
รับดีกว่าข้างล่างอีกนะ
ครับเคยคิดเรื่องทำบ้านบนต้นไม้ตอนสมัยเป็นเด็กน้อยเคยคิดใช่ไหมล่ะ
ครับอืม
ก็เลยลองทำดู มันก็ดีนะผมไม่ทำลายต้นไม้แม้แต่นิดเดียวเลยนี่
โอ้ อืม
ไม่มีการตีตะปูก็ต้นไม้
เราไม่ได้มีการวางแผนว่าตรงนี้มันจะไปยังไงใช่
ไม่มี ไม่มีเลยดูเอาเลยทำ
ไหม
ไปตามความรู้สึกอะความคิดน่ะ
เออ เนี่ยมันเป็นการปลด
มันน่าจะเป็นตรงนี้มันตรงนี้น่าจะทำอันนี้
เออ ครับมันเหมือนการปลดปล่อยจินตนาการในวัยเด็กเลยนะว่า
อ่า นั่นเลย
เราอยากจะทำอะไรขึ้นไป ข้างบนเนี่ย
บันไดก็น่าจะขึ้นไปอย่างงี้
เออ เออ ที่บ้านลุงน้อยเช้านี้นะครับบรรยากาศดีมากเลยครับนี่โดยเฉพาะมุมนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นมุมรับลมหนาวครับ วันนี้เนี่ยลมหนาวพัดผ่านเข้ามาแล้ว โอ้โห บรรยากาศดีมากดูดิ ใบไม้ ปลิวสวัยเลยครับ นี่ วันนี้ก็โอ้รู้สึกว่า อยากจะ ได้รับบรรยากาศดีๆอย่างนี้ครับ ก็เลยมาชวนลุงน้อย ขึ้นไป จิบกาแฟข้างบนนะครับจิบกาแฟชมวิวหลักล้านข้างบน <laughs> รับลมหนาวด้วย ถือว่าเป็นการรับลมหนาวที่ได้ฟิลมากเลยครับนี่เดี๋ยวผมจะลอง ขึ้นไปดูนะครับว่าข้างบนจะ เย็นสดชื่นขนาดไหนครับ อันนี้คือบันไดทางขึ้นนะครับโอ้นี่นะฮะ ดูซิว่ามันมีความคลาสสิกขนาดไหนครับนี่แกทำเป็นซุ้มไม้ไผ่ด้วยนะ โอ้ ไม่ธรรมดาครับนี่ บันไดก็ได้เพิ่มขั้นแล้วเนี่ย ใครอยากเลื่อนขั้นดูนะ <laughs> ทำแบบไหนนี่ มันซ้อนขั้นขึ้นไปนะครับนี่ครับ อันนี้คือบันไดทางขึ้นบ้านไม้นะครับ บ้านไม้จริงๆนะไม่ใช่ว่า เป็นการเอาบ้านมาตั้งบนไม้นะครับอันนี้เป็น การรัดเข้าไปกับต้นไม้ครับไม่มีการตอกตะปูกับต้นไม้แต่อย่างใดเลยนะครับ แล้วก็วัสดุที่เอามาใช้ก็เป็น ธรรมชาติล้วนๆนะครับ จากวัสดุธรรมชาติฮะไม้ไผ่เศษไม้อะไรต่างๆนี่แหละดูดิ นะฮะอ๋อ วันนี้เราก็จะไปนั่ง จิบกาแฟชมวิวอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็จะ สนทนา สัพเพเหระนะครับไม่รู้จะมีสาระไหม <laughs> แต่ก็ได้เสพบรรยากาศหลักล้านก็แล้วกันวิวหลักล้านก็ว่างั้นนะ นี่ครับแล้วเราก็ขึ้นมา จิบกาแฟบนชั้นที่สูงที่สุดนะครับของบ้านต้นไม้ครับ เป็นชั้นสองนะ ชั้นสองของบ้านต้นไม้นะ <laughs> มันก็อยู่บนยอดแล้วล่ะอยู่บนยอดไม้ครับนี่อยู่กับลุงน้อย
ติดต่อกันด้วย
นี่ครับโอ้บรรยากาศ วันนี้เนี่ย นี่ครับ คือลมหนาวมาพอดีวันนี้ พอลมหนาวมันมาพอดีมันก็เลยทำให้ ข้างบนนี้ มีลมโกรกมาตลอดเวลา พอลมโกรกมาตลอดเวลาปุ๊บ มันจะเกิดอาการโยก <laughs> ใช่ไหม
อืม
พอมันโยกนิดๆเนี่ย
เนี่ย โยก
รู้สึกยังไงครับนี่มันโยก
มันก็ธรรมดาแล้วลมมันมาเนอะมันโยกมัน
เลย
บ้านไม่มีเสาเนอะมันโยกต้นไม้มันก็โยกต้นไม้มันก็ยังโยกเนาะ
อืม เรา
มาตามธรรมชาติ
จะเสียวบ้างไหม หรือว่าก็ธรรมดาแล้ว
ก็มันธรรมดาวะผม
อืม นอนตอนกลางคืนเป็นยังไงครับ
โอ้รับดี
หลับสบายเลย
รับดีมากเลยม้วนเดียวจบเลย
เลย
ตี 5ทุกครั้ง ตื่น
เออ โอ
ข้างบน้นี่รับดีนะ
รับดีกว่าข้างล่างอีกนะ
ครับ
เออทำไมเป็นอย่างนั้น ฟิลมันดีเนาะ
ไม่รู้หรืออากาศมันดี
เออครับ คือวันนี้ที่ผมมาก็อยากจะมา
ครับ
รับลมหนาวแรกเนาะลมหนาวแรก
ครับ หนาวแรก
ที่เขาว่ามันจะเข้ามันเข้าแล้วเนี่ย
เข้าแล้วเข้าแล้วเริ่มเข้า
วันที่ 23เขาบอกว่าเออวันพรุ่งนี้นะวันที่23เนาะเออ แต่เรามารับก่อนนะมันก็เป็น ลมหนาวแรกนั่นแหละ ที่พัดเข้ามาเนี่ยฮะ ทีนี้ ผมก็มี เรื่องหนึ่งที่มันยังคาใจผมตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆอ่ะ
ครับ
หลายคนอ่ะเชื่อผมเชื่อว่าหลายคนเนาะ มันเฉพาะผมแหละคือผมอ่ะคนหนึ่งแหละที่ มีความฝันอยากจะ ทำบ้านต้นไม้อยู่บนต้นไม้อ่ะ
อืมใช่ เด็กหลายๆคนเลยแหละ
เออตามภาษาเด็กๆใช่ไหม
จะฝันแบบนั้นผมก็ยังเคยฝันอ่ะ ใช่
เออ พอแต่พอมัน โตมาด้วยหน้าที่การงานด้วย
ทุกอย่าง
ไอ้ครอบครัวก็ดีความรับผิดชอบทางครอบครัวแล้วก็สังคมอะไรต่างๆมันทำให้เรา
เวลา หลายๆอย่าง
ทิ้งความฝันนั้นไปเลยแล้ว
อืม
สิ่งนั้นมันก็เป็นแค่ความทรงจำของความฝันในวัยเยาว์ ที่เราไม่ได้สัมผัส แต่ว่าทำไมลุงน้อยถึงได้มาอยู่อย่างนี้ได้
ก็อย่างงี้เลย
เออ
เรามีโอกาสได้อยู่คนเดียวแล้วก็
อืม
ได้คิดไปถึงเรื่องเก่าๆเฮ้ยเคยคิดเรื่องทำบ้านบนต้นไม้ตอนสมัยเป็นเด็กน้อยก็เคยคิดใช่ไหมล่ะ
ครับอืม
ก็เลยลองทำดู มันก็ดีนะ
โอ้ ครับ
เออมันก็
อืม
มันแปลกๆดีอะ
อืมคือบ้านต้นไม้ในความคิดของผมนะ
<laughs> เออ
มันต้องอยู่กับต้นไม้แบบนี้แหละมันต้องเป็นลักษณะได้สัมผัสธรรมชาติแบบเต็มๆแบบนี้แต่พอผมไปค้นหาในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ดีในโซเชียลอะไรต่างๆก็ดี
ใช่ ครับ อืม
มันเป็นการเอาบ้านไปอยู่บนต้นไม้อ่ะ
<laughs> ใช่
<laughs>
มีเสามีอะไรมันก็
เออ เออมันไปตอกต้นไม้ไปตัดต้นไม้แต่งเพื่อที่จะเอาบ้านไปตั้งไว้เลยอย่างเงี้ยเนาะ
อืม แต่นี่ ผมไม่ทำลายต้นไม้แม้แต่นิดเดียวเลยนี่
อืม
ไม่มีการตีตะปูก็ต้นไม้
อืม แล้วมันก็
ไม่ต้อง
เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเรา
ใช้ ใช้แบบลวดแบบเชือกมัดเอาเหมือนเถาวัลย์รัดเขาอยู่อ่ะ
เออ อ๋อใช่ใช้ลักษณะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไปเลยใช่ไหมฮะ
เออ เออ ครับ
อืม เนี่ยฮะก็ไม่มีการตอกตะปูไม่มีอะไรจริงๆเนี่ย
ต้นไม้ตัวนี้
ทำไมถึงไม่ตอกตะปูบ้างหรือว่าอะไรเผื่อมันยึดติด
กลัวเขาเจ็บ
เหรอ
กลัวเขาเจ็บ
กลัวเขาเจ็บ <laughs> โอ
ดูเอาอะไรไปฝังเขาไว้ไว้
้ ต้นไม้ก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิต
ไม่รู้ว่าผม
อย่างหนึ่งแหละเนาะธรรมชาติ
นั่นแหละมัน
อืม
ทำไม่ลงหรอก
ครับเออ คือผมก็แปลกใจ
ครับ
ว่าการทำบ้านต้นไม้เนี่ยมันต้อง ใช้จินตนาการแบบไหนอะไรยังไงเพราะบางทีต้นไม้รูปทรงของเขามันก็เลื้อยรากเลื้อยไปแบบ
มันก็แตกต่างกันเนาะ
เอออย่างลุงน้อยอะมองต้นนี้ไว้ตอนแรกอะ คิดไหมว่าเราต้องทำแบบไหนอะไรยังไง
อืม จักผมไม่รู้เนาะผมก็ทำไปว่ามันต้องตอนแรกหาบอลขึ้นก่อน
อืม
มันจะขึ้นไปยังไง
อืม
<laughs> ก็นั่งดูมันตั้งนาน หลายวันแหละ
อืม
เลยทำ ทางขึ้นมา
ครับ
ก็ผูกเอาเนี่ยแหละ มันเอาแต่มันจะอยู่ยังไง
อืม มองเล็งกิ่งเล็งอะไรไว้ไหมว่าจะกิ่งนี้เป็น
ทำขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันก็มองเห็นไปเอง
อ๋อครับ
ทำจากชั้นแรกเห็นเอ๊ะควรจะมีชั้นสองก็ทำชั้นสองขึ้นมาอีก
เออ เออ
<laughs> ดูตามสถานการณ์เอามันไม่มี
ครับ
อะไรผมไม่ได้มีความรู้เรื่องช่างเนาะ
เออ พูดแต่ว่าแข็งแรงมากนะ ผมมานั่งนี่หนึ่ง
ก็ทำให้มันแข็งแรงนะอยู่ได้นะเนาะครับว่า
เออ แต่มันก็โยกตามต้นไม้เนาะ
มันนั่นแต่มันก็
โยกตามต้นไม้เนี่ย
ธรรมชาติของมัน
เวลามีลมอะไรต่างๆมันก็โยกตามต้นไม้
ใช่
เหมือนกับว่า
เราอยู่
เราเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้
บนต้นไม้เลยเหรอ
โอ
อยู่ด้วยเลย
้ ครับ อืม เนี่ยครับโอ้
ต้นไม้ลากไม้ยาว
นี่ครับ เห็นไหมเวลาลมมามันก็จะรู้สึกโยกโยกนะ
<laughs>
<laughs> แต่เห็นลูกน้ำว่านอนหลับสบาย
รับสบายดี
หลับสบายกว่าข้างล่างอีก
ผมผูกเปะอ้วน ดีมากกว่าข้างบนนะมั้
โอ
นบอกไม่ถูกว่ะ
อืม
ต้องมาสัมผัสเอง
<laughs>
ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ
เออครับ นี่ แต่ว่าไอ้ส่วนหนึ่งของการทำขึ้นมาเนี่ยคือเราทำคนเดียว
ครับ
เราไม่ได้มีการวางแผนว่าตรงนี้มันจะไปยังไงใช่
ไม่มี ไม่มีเลยดูเอาเลยทำ
ไหม
ไปตามความรู้สึกอะความคิดน่ะ
เออ เนี่ยมันเป็นการปลด
มันน่าจะเป็นตรงนี้
เออ
มันตรงนี้น่าจะทำอันนี้
ครับมันเหมือนการปลดปล่อยจินตนาการในวัยเด็กเลยนะว่า
อ่า นั่นแหละ
เราอยากจะทำอะไรขึ้นไป ข้างบนเนี่ย
บันไดก็น่าจะขึ้นไปอย่างงี้
เออ เออ เนอะ
นี่ มัน
เออ
ผมไม่รู้นะมันทำไปอย่างงี้เอง
ครับ
มันไปอย่างงี้อะ
ผมเห็นว่าพอขึ้นมาข้างบนนี่มันได้สัมผัสกับธรรมชาติหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเสียงนกเสียงกาเสียง ลม พัดเสียง ธรรมชาติอ่ะคือเสียงธรรมชาติมันไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะมันจะมีเสียงใบไม้กับเสียงธรรมชาติที่เป็นเสียงนกเสียงน้ำเสียง ลมอย่างเงี้ยเนาะ
ตรงนี้
มันทำให้รู้สึก
ดีอยู่อย่างหนึ่งคือไม่มีเสียงรถยนต์
เออมันอยู่ไกล
รถไม่มี มันอยู่ไกลทาง
เออ
เสียงรถไม่ได้ยิน
อืม
นี่แหละความโชคดีของตรงนี้
ครับ
ถ้ามีเสียงรถตัวแย่เลย
ถ้ามีเสียงรถมันก็
เสียหมด
ความเป็นธรรมชาติมันก็จะหายไปเนาะ
ใช่ เสียงเครื่องยนต์เข้ามาแล้วล่ะ
เออ นี่ อันนี้คือต้นถ่อนใช่ไหมที่เราเลือกเนี่ย
ครับครับต้นถอน ไม้ประจำถิ่นนี่แหละ
เห็น ไม้ประจำถิ่น อืม เห็นมีการจัดวาง ไอ้กระถางดอกไม้เรียงราย
<laughs>
อย่างสวยงามเลยไอ้ตรงนี้เราวางไว้ยังไงเราจัดวางยังไงเรามี
ครับ ก็ เออยังไงวะคิด
ความคิด ยังไง
เมื่อดูจะวางตรงไหนสวย
อืม
เราจะเป็นควรจะเป็นต้นอะไร
อืมครับ
มันก็ดูหลายๆองค์ประกอบมันเนาะ
<laughs>
จักผมไม่รู้ผมวางไปเลย
เออพูดถึงมันก็เป็น
อืม
ศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะ
ครับครับ
โน
อ่า
โอ้ จัดวางแล้วมันรู้สึก มีความเขียวมีความอะไรมันทำให้เรารู้สึกว่า
นั่นแหละมี
สบายตาขึ้นเยอะเลย
โอ้ต้นไม้ จะวางยังไงก็สวย
อืม
อาจจะเป็นต้นไม้
อืม
จัดวางยังไงมันสวยอยู่แล้วสีเขียวนี่มัน
ครับ
สมชื่น
อืม วางตามจุดที่เหมาะแล้วมันก็ดูสวยหมดเลยอะเนาะ
นั่นแหละ ที่เหมาะ บอนที่เขาน่าจะอยู่อ่ะ
เออ ครับ ตอนเช้าๆเนี่ยได้ยินเสียงอะไรบ้างครับเนี่ย
เช้ามี กระเหว่ามีกระรอก
อืม
มีกา
อยู่ อยู่ใกล้ๆเลยใช่ไหมครับ
นี่แหละเออก็มาแถวนี้นี่กระรอกขึ้นมาวันนี้
นี่นะไอ้กิ่งนี่
นี่กิ่งกิ่ง
โอ้ นี่มาอยู่ใกล้ๆเลย
กิ่ง
เสียงกระเหว่าก็มาร้องอยู่ใกล้ๆแถวนี้เลยใช่ไหม
ครับนี่ กระเหว่าตี 5จะมาลอง
เหมือนเป็นไก่ปลุกตอนเช้าอ่ะเนาะแต่ว่ามันกระเหว่าเป็นแบบ
อืม ครับ
ธรรมชาติไปเลย เออกระรอกกระแต อันนี้ช่วงสายๆมันก็จะ กลับเข้ารังกันหมดแล้วมั้ง อืม ครับ
เช้าๆมากิน
อืม เป็นการ คือเป็นการเติมเต็ม ชีวิตในวัยเยาว์ ของใครบางคนที่
อ่า
บางทีมันขาดหายไปนะแต่ว่าลุงน้อยนะสามารถเอามาเติมเต็มได้นี่
อืม
ชีวิตเนี่ยถือว่า คุ้มไหมมีความสุขไหมกับ การได้ทำเนี่ย
ก็ผมไม่อยากไปไหนแล้วล่ะผมว่าก็นี่มันมีความสุขแล้วอ่ะ
อืม อืม
ผมไม่อยากออกไปไหนแล้ว
อืม
ไม่อยากได้อะไรแล้ว
อืม
เพราะมันมีความสุขแค่นี้แหละพอละคน
ครับ อย่างบ้านต้นไม้ในจินตนาการของ เราท่านที่ดูอยู่เนาะอย่างผมก็ดีนะ
ครับ
มันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ไกลตัวมากแล้วเราถึงแม้ว่าเราจะทำแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าทำเพื่ออยู่จริงๆอ่ะ แต่ว่าลุงน้อยทำเพื่ออาศัยอยู่จริง
อืม จะทำอยู่จริงๆเลยแหละ
ๆอืม เพราะฉะนั้น
เพราะมันต้องอยู่จริงอะไปทำโอ้มัน ก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน
เออ
เขาอาจจะต้องการมาพักผ่อนอะไรแค่นั้นว่าแต่ผมเนี่ยคือต้องการอยู่จริงเลย
เออ ไม่ใช่ว่ามา
อยู่ อยู่ก็ตอน
ฉาบฉวยเอาความ สุขจากธรรมชาติชั่วคราว
อยู่กับเขาเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> นอนไก่เขาไปเลย
นอนกอดต้นไม้เลยนะนี่
เออ
นี่ นี่ครับ ก็จะใช้แบบ อยู่แบบกับต้นไม้จริงๆตรงนี้ก็ที่นอนนะครับนี่ที่นอนหมอนมุ้งอะไรก็อยู่ตรงนี้หมดเลยเนี่ย <laughs> โอ้ นี่ครับ โอ้ หมดแล้วว่าจะชนแก้วสักหน่อยแก้วผมนี่
อืม
มัวแต่คุย <laughs> ยังอยู่ไว้เย็นหมดแหละ
โอ้ยเย็นนะกินยากนะ
ไม่เป็นไรอากาศเย็นแต่ว่าบรรยากาศข้างบนเนี่ย
อืม
อบอุ่น
<laughs>
<laughs> ก็ถือว่าพาเพื่อนๆมา พูดคุยเรื่องของความหลังในวัยเยาว์อ่ะครับเผื่อบางคนอยากจะ
อื ม
ลองทำดูบ้างนะครับ ต้นไม้แถวๆบ้าน
ทำเถอะดี
อาจจะลองทำดูจาก
มีความสุขของตัวเองอะทำไปเถอะ แล้วคุณจะมีความสุข
ครับ อยู่กับธรรมชาติ